ดราม่าร้อนแรงระเบิดเถิดเทิงบนโซเชียล แค่โมเมนต์ป้อนเบอร์เกอร์ระหว่าง หลิน มชณต กับท็อป ทศพล จากคลิปฉลองความสำเร็จของหนัง เสือเขา ก็กลายเป็นประเด็นใหญ่โตที่แฟนคลับหลายคนโยงไปถึง ก้อยอรัชพร คู่จิ้นสุดฮอตของท็อปทันที คุณเคยคิดไหมว่าการกินข้าวด้วยกันแบบเพื่อนสนิทจะกลายเป็นข่าวฉาวได้ขนาดนี้ เรื่องราวเริ่มต้นจากโพสต์ของเมย์ผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่ภาคิน ที่แชร์ภาพและคลิปบรรยากาศอบอุ่นใจละลายหลังจากทีมนักแสดงและทีมงานจากภาพยนตร์ เสือเขา ซึ่งเป็นหนังแอคชั่นผจญภัยสุดมันที่เพิ่งฉายรอบสื่อมวลชนไปหมาดๆรวมตัวกันเพื่อฉลองชัยชนะด้วยมื้อเบอร์เกอร์สุดชิลทุกคนดูสนุกสนานเหมือนครอบครัวใหญ่ที่มาร่วมกินข้าวด้วยกันจริงๆ ดูคลิปเต็มได้ที่ https://www.sanook.com/video/ ในคลิปนั้นมีช่วงน่ารักน่ารักที่หลินหันไปขอเบอร์เกอร์จากท็อปหนุ่มหล่อ ซึ่งท็อปก็ยื่นให้แบบเป็นมิตร แต่ที่ทำให้แฟนๆตื่นเต้นคือท็อปดูตั้งใจป้อนเข้าปากหลินเลยทีเดียว โมเมนต์นี้กลายเป็นจุดเด่นที่ทุกคนพูดถึงกันหนาหูบางคนแซวขำๆว่า นี่มันเบอร์เกอร์สาบานพี่น้องหรือเปล่านะ หรือดูหวานซึ้งเกินเพื่อนไปแล้วสิสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งตามข่าวดารา ต้องบอกว่าคลิปแบบนี้มักจุดประกายจินตนาการของแฟนๆได้ง่ายมาก เพราะทุกคนชอบตีความโมเมนต์เล็กๆน้อยๆให้กลายเป็นเรื่องโรแมนติก นอกจากหลินและท็อปแล้วยังมีเหล่าดาราหน้าตาหล่อสาวสวยมาร่วมวงกินเบอร์เกอร์ด้วยเช่นโตโน่ภาคินที่เป็นพระเอกหลักของเรื่องมาริโอเมาเรอร์ดาราไทย โปรตุเกสชื่อดังเป้อารักษ์นักร้องนำวงบอดี้สแลมและอีกหลายคนทุกคนหัวเราะร่ากินกันอย่างอร็ดอร่อยทำให้บรรยากาศดูเป็นกันเองสุดๆ แต่พอคลิปนี้หลุดสู่โลกออนไลน์ชาวเน็ตบางส่วนก็แคปภาพไปโพสต์ต่อจนกลายเป็นกระแสฮือฮาและที่นี่แหละที่มันเริ่ม controversial เพราะหลายคนโยงไปถึงก้อยอรัชพรสาวสวยที่เป็นคู่จิ้นประจำตัวของท็อปจากหลายโปรเจกต์ทำให้แฟนๆคู่จิ้น บางกลุ่มรู้สึกไม่สบายใจ ดูข่าวเพิ่มเติมที่ https://www.sanook.com/news/ คอมเมนต์ในโซเชียลแต่เป็นเสี่ยงๆเลยนะบางคนมองว่าโมเมนต์นี้ไม่เหมาะสม โดยเฉพาะถ้าท็อปมีคู่จิ้นอย่างก้อยอยู่ เพราะมันดูใกล้ชิดเกินไปสำหรับเพื่อนร่วมงานขณะที่อีกฝั่งกลับเห็นว่า แค่นั้นเองเพื่อนสนิทกันจริง ๆ ไม่เห็นต้องดราม่าเลยเช่นมีคนคอมเมนต์ว่าหลินกับท็อปดูเข้ากันดีนะ หรือว่าควรจะชิปคู่นี้แทนก็ดี หรือเหมาะกับหลินมากกว่าเดิมอีกว่ายังไงล่ะทุกคน แต่ก็มีเสียงเรียกร้องให้ใจเย็นใจเย็นอย่าง อย่าดราม่าเลยแค่แบ่งเบอร์เกอร์กินกันทีมอื่นๆ ก็ทำแบบนี้แหละ และทุกคนชิวๆสิพี่หลินมีแฟน อยู่แล้วนะ แต่ here's where it gets controversial ถ้ามองในมุมกลับกันบางทีโมเมนต์แบบนี้ก็แค่แสดงถึงความเป็นทีมเวิร์กที่ดีในวงการบันเทิงที่ทุกคนสนิทกันแบบไม่มีพิรุธแต่ทำไมแฟนๆถึงตีความเกินเลยขนาดนี้ หรือว่ามันสะท้อนถึงความคาดหวังสูงจากคู่จิ้นในใจเรานั่นเอง เรียกได้ว่าเบอร์เกอร์ชิ้นเดียว สามารถจุดไฟดราม่าให้ลุกโชนทั้งโซเชียลมีเดียได้จริงๆ แต่ในท้ายที่สุดหลายๆ คนยังคงส่งกำลังใจให้ทั้งหลินและท็อปว่าอย่าไปสนใจคำวิจารณ์มากนัก เพราะการกินข้าวด้วยกันแบบนี้มันคือส่วนหนึ่งของการฉลองที่บริสุทธิ์ใจ และบางทีมันก็แค่ทำให้เราเห็นด้านน่ารักน่ารักของดาราที่เราชื่นชอบเท่านั้นเองสำหรับคนที่เพิ่งเข้าวงการข่าวบันเทิงเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆนะมันช่วยให้เราเข้าใจว่าชีวิตดาราไม่ได้โรแมนติกอย่างที่คิดเสมอไปหรอก คุณล่ะคิดยังไงกับดราม่าเบอร์เกอร์ครั้งนี้ มันเกินจริงไปไหม หรือว่าควรจะปล่อยให้เป็นโมเมนต์สนุกๆ ถ้าคุณเป็นแฟนคู่จิ้นก้อยท็อปจะรู้สึกยังไงถ้าเห็นคลิปแบบนี้ มาคุยกันในคอมเมนต์เลยนะอยากฟังความเห็นของคุณจริงๆ